รอชุดปลดหนี้
ครับผม ครับผมครับ รอชุดปลดหนี้
จ้ะ
เตรียมตัวเติมน้ำมันเต็มถัง
แม่ FC หลายท่านเด้ปลดหนี้ไปได้หลายท่านอยู่เด้งวดบ่หัน
แม่นครับ
เยี่ยมใสไปเนาะ มื้ออื่นเนี่ยว่าตอนนี้มื้อนี้ว่าสิบ่ว่างกันเด้ ที่แรกว่าสิไปตัดชุดน่ะนะ
ตัดชุด
จะไปขึ้นรางวัลที่ 1
เออ ให้เกาะไปไทยไปนำแน่เด้อ ให้เกาะไทยไปนำแน่ เติมน้ำมันเต็มถังแล้วถ่ายเนาะ มื้อวันที่ 16 ตอนแลงเนาะ แม่นบ่ วันที่ 16 ตอนแลงเฮาเติมน้ำมันเต็มถัง ถ้าไปกองสลากสนามบินน้ำเลย <laughs> ครับ เป็นจั่งใด คือว่าฝันดีแท้ หลังจากไป
ฝันก็ฝันดีอยู่ ก็ถ้าเบิ่ง
หลังจากที่ไป
จั่งใดเดี๋ยวเฮ็ดพิธีเฮ็ดหยังแล้วพุ้นล่ะ
หลังจากที่ไปปล่อยไอ้ตัวเลขอยู่เรือเนาะ
จ้ะ อยู่เรือ
ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่บ่ หรือว่ามีตัวเพิ่ม
ก็โตเก่าที่แต้วปล่อยไปแหละ แต่มื้อนี้ก็สิวงกลมให้เน้นๆ คือเก่า
ตัวเก่ามันจะได้เหรอ
ตัวเก่าก็ 594
594 ตัวเดียวโคโลพ้นๆ เก่าเนาะ
5393
5393 แต่ว่าที่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าที่วงกลมตัวใดยังบ่ฮู้
แม่นจ้ะ สิวงกลมตัวใดบุมื้อนี้
ตัวใดบุ
มาถึงเวลา
ตัวใดเนาะนี่เนาะ 594 593
จ้ะ แม่น
โอ้ แม่น ข่อยเว้าผิด 594 5393 วงกลมตัวใด
บ่ทันฮู้
บ่ทันฮู้
อยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
อยู่ซื่อๆ เพิ่นว่า
เพิ่นว่าอยู่ซื่ออยู่นิ่งๆ อย่าติงคิงแฮง อย่าติงคิงแฮง มื้อนี้จะรอ
จ้ะ
ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะน้องแต้ว วันที่ 15 ตามนัด ตามที่น้องแต้วนัด พ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งไกลทั้งไกลทั่วโลกนะครับ ว่าที่นัดปล่อยโค้งสุดท้ายนะครับ บ่มีเพิ่มเติมตัวเลขบ่น้องแต้ว
ก็สิมีคือเก่านั่นล่ะ คือเก่าเฮานั่นล่ะ
บ่มีเพิ่ม บ่มีเพิ่มตัวเลข หรือว่าสิมีเพิ่มตัวเลขบ่ หรือว่าสิเฉพาะตัวนี้ที่ปล่อยออกมาสามตัวสามหาง แต่ว่ายังบ่ทันวงกลม เพิ่นคือหัวขาดนะ ถอยออกไปดีแนะ หัวมันขาด เออ นั่นล่ะ อยู่กับไก่กับงามคือเก่า เออ นั่นล่ะ เออ เขาว่า คนท้องมานรอถล่มเจ้ามือ แม่นบ่
เก้างวด
เฮ้ย เก้างวด ได้เท่าไหร่แล้ว ได้สี่ได้ห้า
เก้างวด
ได้สี่ได้ห้างวดแล้ว
งวดที่หกนี่ งวดที่หก
งวดที่หกนะครับ น้องแต้วล็อกถล่มเจ้ามือเลย วงกลมตัวใดเนาะเนี่ย เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ วงกลมตัวใดนี่ เห็นบ่นี่ ตาดีบ่
เออ มันสิวนเวียนอยู่หั่นล่ะ
โอ้ มันสิวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้อะเนาะ
จ้ะ
วนเวียนแถวนี้ บ่หนีไปไส แม่นบ่ เหยียบไปแล้ว เหยียบไปแล้วสามคืนเด้
เหยียบไปแล้ว เหยียบไปแล้ว
เหยียบไปแล้วสามคืน
ก็คือว่าล่ะ เดี๋ยวสิไปกองสลาก
เออ เอาเติมน้ำมันขี่รถนำก้น
เบิ่ง บอกเอฟซีถ่ายทอดอยู่บ่นี่
ถ่ายทอดเด้อเนาะ
บ่บอกเอฟซีเด้อนี่ ซ้อมยิ้มไว้เลยนี่
ซ้อมยิ้มมาติ <laughs> มื้อนี้คือหน้าสดใสแท้วะ
โอ้ย คนอารมณ์ดีเนาะ
คนอารมณ์ดีคือหน้าสดใสแท้
สดใสแล้ว มั่นใจเนาะ แต้วมั่นใจแล้ว แต้วมั่นใจในเลขแต้วก็แตก ยังไงก็เข้าคือเก่าเนาะ มั่นใจอยู่แล้ว
อัน 594 นี่นะ รูดหน้าเฟซหน้าเพจ มีแต่ตัวนี้อ่อนต้อย รูดไปหน้าของไผก็ได้
จ้ะ
มีแต่เซียนหลอก <laughs> มีแต่เซียนหลอก โอ้ย เปิดออกไปไหมนะ 594 495 954
แต่บัดนี้เอฟซีเนี่ยเพิ่นทักมาหาน้องแต้วเนาะ ป้าซื้อ 83 บักอย่างหลายพะนะ น้องแต้วไปปล่อย 83 มาซั่น โอ้ย ข้อยสิไปไสว่าซั่นดอก บ่ทันได้ไปไสอยู่ ผู้หนึ่งนอนอยู่แต่เฮือน ผู้หนึ่งเอาเน้นๆ อยู่ตั้งแต่ตัวเลขที่ปล่อยไปนั่น
เออ มีแต่แต้วปลอมเลยอะ
มีแต่แต้วปลอมนั่นน่ะ แต้วแท้นั่งอยู่พี้เด้อ อยู่เฮือนพี้ อยู่สตึกพี้
แต้วปลอมไม่คลายคัก
แม่นแม่น เมื่อวานนี่ลางคนก็ว่าน้องแต้วไปปล่อย 923 ก็มี ลางหม่องก็ว่าไป 96 ก็มีว่าซั่น
อันที่ว่า
ว้าย ก็สิมาหลายโตแท้ว่าซั่นดอก
อันที่ 923 เขาที่ไป หน้าที่เขาที่ไปคิดตอนที่น้องแต้วลงจากรถมานะ ที่น้องแต้วเฮ็ดแบบนี้นะ ยกมือน่ะ แต้ว เออ ที่ยกมือตัวนั้นแหละ อาจจะตัวนั้น
เขาก็เลยตีไปติ
ก็เลยตีไป
จ้ะ ตีไปแต่บ่ว่าดอก ก็มันก็แล้วแต่ความคิดของคนเนาะ ทุกคนก็สามารถแบบ อันนี้ได้ แต่ตัวเลขของแต้วน่ะก็ยังคงเดิม
คงเดิม
ก็ยังแค่มีแค่สามหางคือเก่า แต่ 83 น่ะก็คือว่าลางคนเนี่ยก็เมื่อวานเนาะ มีเอฟซีเพิ่นไปซื้อ 83 อะ บ่แม่นน้อยๆ ใบ แต้วก็เลยว่า เอ้า อันว่าน้องแต้วไปหลักกิโลว่าซั่น เบิ่งวันเดือนแหน่ว่าซั่นดอก แต้วบ่ได้ไป บ่ทันได้ไปไสอยู่
โอ้ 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 เห็นคนมาถามหลายอยู่ เห็นคนก็ทักมาหลายอยู่ เอ้า คือว่าน้องแต้วไปหลักกิโลนะ ไปแต่ตอนใด เจ้าเบิ่งคลิปตอนใด ก็ถามเพิ่นดู เจ้าเบิ่งคลิปตั้งแต่ปีใด ก็ยังว่า
แม่น เอา แต้วก็ถืกถล่มเด้ แต้วถืกว่าเด้ บางคนก็ว่าไปที่หนึ่งบอกอีกตัวหนึ่ง ไปที่หนึ่งบอกอีกตัวหนึ่งว่าซั่น ไม่ถูกให้มันรู้ไปว่าซั่น
แม่น เพราะว่ามัน คนไปเบิ่งคลิปเก่าหลายครับ ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าเสีย คนจะบ่ได้เบิ่งมื้อเบิ่งวัน เบิ่งวันที่ ฝนตกบ่ ฝนตกแฮงบ่ บ้านฝนตกแฮงนี่
บ่ พอลินไปในนี่ฟ้ากำลังแจ้งออกแล้ว แต้วทำพิธีกับพุ้นละ 4-5 โมงเช้าพุ้นละ
มันบ่แจ้งแล้วอยู่นี่ ตกตั้งแต่ 5 ทุ่มเที่ยงคืน จนสอดแจ้งปัดนี่ เดี๋ยวรอยืนยันเนาะ ยืนยันฟันธงคือเก่า 594 5393 แต่ว่า
จ้ะ
วงกลมตัวไหนยังบ่ทันฮู้
จ้ะ
เดี๋ยวรอดูน้องแต้วเพิ่นจะวงกลมให้นะครับผม จ้ะ เดี๋ยวรอติดตามเด้อ น้องแต้วเพิ่นจะวงกลมให้ตัวใด แต่ยังเป็นตัวเดิมอยู่ 594 กับ 5393
เบิ่งแน่ เบิ่งตั้งแต่คนยิ้มไปตั้งแต่เช้าๆ พุ้นเนาะ
แม่นอยู่
โอ้ย มื้ออื่นแฮงเลข มื้ออื่นแฮงมื้อสิเลข
มันเป็นหน้าสีแปลกๆ เลย เป็นหน้าสดชื่นซั่นเด้
บ่สดชื่นสิไปไส ดีใจเอฟซีที่ถืกเลขนำมื้ออื่นเนาะ
มันแม่นดอก มันเป็นจากน้องแต้ว มันจะเป็นเจ๊แต้วแม่นบ่
โอ้ย แต่ตอนนี้ก็เจ๊บ่แฮงแล้วล่ะ
เจ๊ โอ้ เอา เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีเนาะ ว่าน้องแต้วเพิ่นจะวงกลมตัวใด
เอฟซีเนาะค่ะ มื้อนี้คันผู้ใดคันสิมาร่วมทำบุญหรือสิมาบ้านแต้วก็มาได้
เรือโบราณเนาะ วันที่ 15 แต่ว่ามื้อนี้เพิ่น น้องแต้วก็ได้ทำพิธีอยู่บ้าน
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
กับพี่น้องเอฟซีเพิ่นก็ติดตามอยู่ กับเพิ่นก็สิไปเพิ่นล่ะเนาะ เป็นที่เพิ่นมีเบอร์โทร เบอร์โทรน้องแต้ว
แม่นค่ะ แม่นเพิ่นก็สิมาพี้ล่ะ
ครับ
มันเป็นโค้งสุดท้ายของแต้ว
โค้งสุดท้าย แล้วเนาะ ครับผม
อยากไปไหนจังซี่นะ
วงกลม หากระดานใหญ่ๆ เด้อ ตัวใหญ่ๆ ก็วงกลม เอาปากกาสีแดงโลด วงกลมตัวใด <laughs> 594 5393
มื้อนี้ก็พอดีล่ะ ที่แต้วสิ ท่านนี่ทำพิธีพอดี ตอนนี้ฝนมันตกอยู่ แต้วก็
แม่น
ว่าสิออกไปซื้อของ
มันหลาย
สิออกไปซื้อของเซ่นไหว้ สำหรับเอฟซีท่านใดเนาะค่ะ เพิ่นอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะ มาไหว้ปู่อุดมเฮา
ครับ
ก็บ่รู้ค่ะ อยู่ในใจ
เอ้า ก็บ่รู้อีกบัดทีนี้ เออ บ่รู้ บ่ฮู้แล้วทีนี้ เฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ จะได้
อยู่ในใจค่ะ
อยู่ในใจนะครับ เดี๋ยวรอวงกลมให้เนาะน้องแต้วเนาะ
เดี๋ยวรอชุดปลดหนี้
ครับผม ครับผมครับ รอชุดปลดหนี้
จ้ะ
เตรียมตัวเติมน้ำมันเต็มถัง
แม่เอฟซีหลายท่านเด้ ปลดหนี้ไปได้หลายท่านอยู่เด้